สับปะรดอบแห้งเกรดพรีเมียมขนาด สองร้อย กรัม สินค้าเพื่อสุขภาพ รสชาติหวานอมเปรี้ยวจากเนื้อสับปะรด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อสับปะรดอบแห้งเกรดพรีเมียมขนาด สองร้อย กรัม สี่ห่อในราคาเพียง หกร้อยยี่สิบ บาท แถมส่งฟรีไปเลย
จับตายงยุทธผู้ยิ่งใหญ่เชียงรายมือขวาคนสนิททักษิณเตรียมย้ายซบหญิงหน่อยหลังจากที่มีกระแสหลุดรอดออกมามากมายอดีตนักการเมืองและสสทยอยโบกมือลานายใหญ่แม้ว่าจะส่งแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งเข้ามาดึงสสกลับคอกพร้อมทั้งสร้างกระแสว่าจะชนะแบบแลนสไลด์แต่สุดท้ายก็เหมือนจะไม่มีคนเชื่อเพราะขณะนี้พรรคเพื่อไทยยังเลือดไหลไม่หยุดสสเกรด เอ จำนวนมากส่งสัญญาณเตรียมตัวโดดหนีพรรคครอบครัวเห็นได้ชัดเมื่อวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมานางผ่องศรีแซ่จึงสสศรีสะเกษเพื่อไทยนายแพทย์จาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์สสศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยและนายธีระไตรสรกุลสสพรรคเพื่อไทยได้เข้าพบนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยระหว่างเป็นประธานเปิดงานที่มรพ.ศรีสะเกษพร้อมเปิดตัวชัดว่าเตรียมย้ายซบพรรคภูมิใจไทยอย่างแน่นอนก่อนหน้านี้สสเก่งการุณโหสกุลสสกทมชื่อดังพรรคเพื่อไทยก็เข้าร่วมงานพิธีเปิดยกเสาเอกพรรคไทยสร้างไทยชัดเจนอีกคนว่ารับไม่ได้กับพรรคครอบครัวล่าสุดมีกระแสร้อนแรงจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือว่าดรยงยุทธติยภัยรัตน์คนสนิทมือขวาทักษิณเตรียมย้ายซบพรรคไทยสร้างไทยด้วยเช่นกันดรยงยุทธถือว่าเป็นคนที่ทักษิณและตระกูลชินวัตรไว้เนื้อเชื่อใจรวมถึงดรยงยุทธยังคงรับใช้ทักษิณอย่างซื่อสัตย์มาตลอดดรยงยุทธมีบทบาทและโด่งดังมากๆในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพราะเป็นมือปฏิบัติการสนองนโยบายทำสงครามกับยาเสพติดของทักษิณโดยคดีที่โด่งดังก็คือการปิดล้อมบ้านของนายนิสัยสตกูรมะอายุเจ็ดสิบปีพร้อมทั้งสาดกระสุนนับไม่ถ้วนเข้าไปภายในบ้านหลังได้รับแจ้งว่าเป็นแหล่งผลิตยาเสพติดแต่เมื่อตรวจค้นแล้วไม่พบสิ่งใดแต่สภาพบ้านเสียหายอย่างหนักโดยเฉพาะตู้เย็นซึ่งตั้งอยู่ภายในบ้านมีรูกระสุนกว่าห้าสิบนัดจนกระทั่งได้ฉายาว่ายงยุทธตู้เย็นติดตัวมาจนทุกวันนี้ดรยงยุทธถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ยิ่งใหญ่แห่งเชียงรายและเติบโตเป็นอย่างมากในยุคสมัยรัฐบาลทักษิณในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้เป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้เป็นประธานรัฐสภาและเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรจากกระแสการขยับตัวของดรยงยุทธเตรียมไปอยู่กับคุณหญิงสุดารัตน์ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากของเพื่อไทยโดยเฉพาะเจ้าของพรรคอย่างทักษิณชินวัตรยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าหลายๆคนที่สนิทสนมต่างพากันหนีโดยเฉพาะย้ายไปอยู่กับคุณหญิงสุดารัตน์ที่ทักษิณมองว่าเป็นศัตรูเบอร์ต้นๆและไม่ต้องห่วงคุณหญิงสุดารัตน์ผู้ที่ถูกทักษิณกระทำและหลอกลวงมาอย่างยาวนานตั้งแต่หลังจากที่พรรคไทยรักไทยถูกยุบทักษิณก็ได้หนุนให้น้องสาวตนเองคือยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกหญิงคนแรกเรียกได้ว่าดับความฝันคุณหญิงสุดารัตน์ที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้อยากที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกต่อมาในการเลือกตั้งสสปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นการเลือกตั้งบัตรใบเดียวทักษิณรู้อยู่แล้วว่าปาร์ตี้ลิสต์อาการหนักแต่ผลักดันเสนอชื่อคุณหญิงสุดารัตน์เป็นนายกตามมาตรา แปดสิบแปด เป็นลำดับที่หนึ่งขณะเดียวกันก็ไปทูลเชิญทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์มาอยู่พรรคไทยรักษาชาติซึ่งนั่นเท่ากับเป็นการต้มคุณหญิงสุดารัตน์ซับเปื่อยที่จะให้เป็นนายกเพราะหากพรรคไทยรักษาชาติไม่ถูกยุบคุณหญิงสุดารัตน์ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอนสุดท้ายการต่อสู้ในสภาแม้จะรู้ว่าแพ้พลเอกประยุทธ์อยู่แล้วแทนที่จะดันคุณหญิงสุดารัตน์เพื่อให้เป็นการสู้แบบมีศักดิ์ศรีแต่กลับไปเทให้กับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพรรคอนาคตใหม่แม้ว่าคุณหญิงสุดารัตน์จะพยายามแสดงบทบาทอย่างเต็มที่ภายในพรรคทำให้นายภูมิธรรมเวชยชัยอดีตเลขาธิการพรรคเพื่อไทยต้องออกไปตั้งกลุ่มแคร์แต่ท้ายที่สุดคุณหญิงที่ใหญ่กว่าสุดารัตน์ก็ปฏิวัติพรรคโดยการเอาภูมิธรรมกลับมาสุดารัตน์ก็เลยกระเด็นออกไปตั้งพรรคใหม่ไทยสร้างไทยพร้อมเคลื่อนไหวอย่างหนักในเขตพื้นที่สำคัญของพรรคเพื่อไทยนั่นคือฝั่งอีสานพฤติกรรมเหล่านี้ของทักษิณเป็นที่น่าสะอิดสะเอียนและทุกคนในพรรคต่างทราบดีการที่พรรคไทยสร้างไทยได้ตัวผู้ยิ่งใหญ่แห่งภาคเหนืออย่างดรยงยุทธมาร่วมทัพรวมถึงสสเกรด เอ ของพรรคเพื่อไทยจำนวนมากมาอยู่ภายใต้บ้านหลังใหม่ที่คุมบังเหียนโดยยอดฝีมืออย่างคุณหญิงสุดารัตน์งานนี้ชัดเจนว่ามนต์ขลังทักษิณไม่สามารถช่วยพรรคเพื่อไทยได้อย่างแน่นอนเกี่ยวข่าววงในรายงาน
เอาวันนี้ครับมีของดีมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะฮะเป็นน้ำมัลเบอรี่ครับผมนี่โอ้โหน้ำมัลเบอรี่นะฮะอันนี้บอกได้เลยว่าเป็นน้ำมัลเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและรับประกันคุณภาพนะฮะเพราะว่าผ่านการพาสเจอร์ไรส์มาเป็นอย่างดีนะครับซึ่งมัลเบอรี่เนี่ยนะฮะโอ้โหสรรพคุณเยอะแยะมากมายช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยที่สำคัญวิตามินซีสูงมากๆเลยแหละครับคุณภาพครับเต็มขวดอย่างแน่นอนครับผมนะฮะอ้าวนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อว่าเฮ้ยรสชาติมันจะสดชื่นจริงหรือเปล่ารสชาติมันจะดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ฮะมาชิมให้ดูกันแบบสดๆเลยครับผมนี่นะฮะโอ้โหรินใส่น้ำแข็งแบบนี้นะสดชื่นชื่นใจช่วงนี้หน้าร้อนฮะกินเย็นๆแบบนี้โอ้โหรับประกันชื่นใจแน่นอนครับอือหืออร่อยจริงครับบอกได้เลยกลิ่นมัลเบอรี่ลูกหม่อนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โหขออีกสักจิบหนึ่งแล้วกันฮะ สดชื่นจริงๆครับคุณผู้ชมครับน้ำมัลเบอรี่ห้าร้อยมิลลิลิตรโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อสองขวดในราคาเพียงสามร้อยสามสิบเก้าบาทจากปกติราคาสามร้อยสี่สิบบาทแถมส่งฟรีไปเลย